ระบบยาถือเป็นระบบที่ต้องมีการประกันในมาตรฐานการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้ผู้รับบริการเกิดความปลอดภัยสูงสุด ดังนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อผู้ให้บริการและผู้มารับบริการ โรงพยาบาลพังงาจังหวัดพังงาได้นำแนวคิดเรื่องจิตปัญญาหรือชา มาใช้ในกระบวนการทำงานของระบบยา โดยได้มีการขยายให้ครอบคลุมทุกมิติ ทุกกิจกรรม สร้างความสุขและความไว้วางใจต่อเพื่อนมนุษย์
ความปลอดภัยคือสิ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ผู้รับบริการที่เข้ามารักษาในโรงพยาบาลเนี่ยกลับบ้านด้วยสิ่งที่ปลอดภัย แล้วก็ได้ผลในการรักษา ดังนั้นถ้าระบบยาเป็นระบบที่ดี มีความเชื่อมั่นได้ ประชาชนเชื่อมั่น เราจะได้สิ่งที่ดี และผลในการพัฒนาคุณภาพก็จะดีขึ้นตามมาด้วยครับ
โรงพยาบาลได้มีการพัฒนาระบบยาให้สอดคล้องกับมาตรฐาน เช่น มีระบบการจัดซื้อจัดหาที่เพียงพอและตรงต่อความต้องการ ระบบการเก็บและสำรองยาที่ได้มาตรฐาน มีระบบการจัดการยาความเสี่ยงสูง สร้างระบบการตรวจสอบการสั่งใช้ยา การจ่ายยา รูปแบบการส่งมอบยาที่มุ่งเน้นการให้ข้อมูล
การทำงานเนี่ยที่นี่จะทำไปพร้อมกันทั้งทีมนะครับไม่มีการแยกทำกันเดี่ยวๆ เพราะว่าในระบบยาจริงๆแล้วจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เภสัชกรนะครับอยู่กับทีมแพทย์ทีมพยาบาลสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องทั้งหมดต้องร่วมกันพร้อมเพรียงกันพร้อมใจกันทำในทิศทางเดียวกัน
โรงพยาบาลมีทีมงานชุมชน ซึ่งในทีมมีเภสัชกรที่คอยดูแลลงเยี่ยม และติดตามปัญหาจากการใช้ยาของผู้ป่วยที่บ้าน เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าผู้ป่วยและญาติสามารถดูแลตนเองได้ และเกิดความปลอดภัย ทำให้เกิดภาพของการเป็นภาคีสุขภาพร่วมกันในการดูแลผู้ป่วย เกิดความไว้วางใจและมั่นใจในการใช้ยา
เราก็ตั้งเป้าว่าให้ผู้ป่วยและญาติเนี่ยค่ะสามารถดูแลสุขภาพของตนเองได้อย่างถูกต้องเนี่ยอย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการดึงชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะคะ ซึ่งการที่ จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจถึงบริบทที่แท้จริง แล้วก็นำไปประยุกต์ไปปรับใช้ให้มีประสิทธิภาพอะค่ะ ก็ชื่อชาก็มีสามารถ ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากขึ้นนะคะ
การที่ทางสรพได้กำหนดมาตรฐานคุณภาพ ไว้นะฮะมันก็เป็น เป็นสิ่งที่ทำให้เพนเข็มทิศทำให้เราเดินไปถูกนะครับว่าอย่างน้อยเนี่ย เราจะทำในเรื่อง ที่หนึ่งเรื่องที่สองเรื่องที่สามเนี่ยเราควรจะต้องเดินไปทิศทางไหน นะครับแต่ในเรื่องชาเนี่ยเราเราเราเสริมลงไปในมาตรฐานอีกทีหนึ่งนะครับทำให้ ให้สิ่งที่เราจะเดินไปในเส้นทางนั้นน่ะเดินไปได้อย่างสง่างาม ยั่งยืน และมีความสุขทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ อันนี้เสริมไปกับมาตรฐานอีกทีครับ